ทางครม.ค่ะเห็นชอบในการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากสหรัฐ 1 ล้านตันภาษี 0% นะคะก่อนที่ผลผลิตในประเทศจะออกสู่ท้องตลาดเพื่อเป็นการลดผลกระทบและราคาข้าวโพดในไทยค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบให้ปรับเพดานโควต้าการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากสหรัฐอเมริกาประจำปี 2569 จากเดิม 54,700 ตันต่อปี อัตราภาษี 20% เพิ่มเป็น 1 ล้านตันต่อปี อัตราภาษี 0% เป็นผลจากการเจรจามาตรการกำแพงภาษีตอบโต้ของสหรัฐอเมริกาโดยรัฐบาลชุดที่ผ่านมาแม้การนำเข้าโควต้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากสหรัฐอเมริกาอาจส่งผลกระทบต่อราคาและภาพรวมผลผลิตข้าวโพดในประเทศแต่ในข้อเท็จจริงค่ะปริมาณความจำเป็นต้องใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศนั้นมีมากกว่าปริมาณการผลิตในประเทศดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม โดยจะปรับแผนเปิดโควต้านำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากสหรัฐอเมริกาเดิมตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 สิงหาคมของทุกปีปรับเป็นตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 มิถุนายนซึ่งเป็นช่วงก่อนผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศไทยจะออกสู่ตลาดระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคมของทุกปีนอกจากนี้ยังให้ปรับสัดส่วนการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากสหรัฐอเมริกาโดยภาคเอกชนให้นำเข้าได้แต่ต้องซื้อข้าวโพดในประเทศ 3 ส่วนต่อการนำเข้า 1 ส่วนรัฐบาลยืนยันนะคะว่าจะบริหารจัดการให้กระทบต่อเกษตรกรในประเทศให้น้อยที่สุด